สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมวจะมาพามาทานส้มตำอีกแล้วค่ะท่าน ส้มตำปูปลาร้าค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วนะคะ วันนี้มีส้มตำปูปลาร้าค่ะ แซ่บๆนะคะ น่าทานไหมคะ ดูปูซะก่อน มาเป็นตัวๆค่ะ อันนี้นะ เราก็มีไก่ย่างนะคะ นี่มีไก่ย่าง แล้วก็มีตับย่าง นี่ตับไก่เนาะ ไก่ชิ้น ตับย่าง ไส้กรอกอีสานเนาะ แล้วก็มีไส้อั่วด้วยค่ะ ไส้อั่วน่ากินมากเลย เคยกินวันนั้นเครื่องเขาเยอะ ไม่เลี่ยน อร่อยอร่อย เลยวันนี้จัดมาเลยค่ะ เราก็มาทานกันเลยนะคะ สำหรับมื้อเที่ยงนี้ วันนี้ได้แตงโมสีเหลืองมาด้วย อยากกินพอดี นี่ผักแกล้มเราค่ะ กับกาแฟ กาแฟเย็นอร่อยๆ ค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ ส้มตำไก่ย่าง ให้ตายายก่อนนะคะ ตายายกินส้มตำข้าวเหนียวกันเนาะ ไก่ย่างกัน ตับย่าง ไก่ย่าง ไส้กรอกด้วย นี่ค่ะ ให้ปูเลยหนึ่งตัว แซ่บๆนะ ส้มตำ ให้ค่ะ ตายายกินข้าวนะคะ เอาละค่ะ เราก็ลุยเลย กับข้าวเหนียวปูปลาร้าวันนี้เนาะ ขยับโต๊ะหน่อย <laughs> ขอจิ้มเลยแล้วกันเนาะ คำแรก รสชาติที่สั่งเลยค่ะ เอารสจัด ดูค่ะ พริก ข้าวเหนียวนิ่มมาก อร่อย วันนี้ให้ชมกันเล็กๆน้อยๆพอนะคะ ยั่วน้ำลาย <laughs> สำหรับเที่ยงวันศุกร์นี้นะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้วันคริสต์มาสกันแล้วค่ะ ใครมีโปรแกรมไปฉลองที่ไหนคะ เคาท์ดาวน์ เดินดูดาว กางเต็นท์ รับลมหนาวกันเนาะ เขาไปเที่ยวภูทับเบิกเนาะ เขาค้อสวยมากเลย ต้อมพาเที่ยว พาชิม อืม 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 อร่อย ตับก็อร่อย อันนี้ไม่ได้กินตูด นานๆกินพอ นี่ค่ะ จิ้มเลย อ๋อ ไส้อั่วนะคะ น่ากินมาก ไส้อั่วเครื่อง หอม อร่อย เคยเลย ขอคำโตๆหน่อย กับมะเขือเทศที่เราชอบ แซ่บๆ อืม สายบัวอ่อนๆ สะบัดน้ำหน่อย ล้างน้ำมา อืม อร่อยมากค่ะ ไส้อั่วอร่อย อยากชิมหนังไก่เนาะ <laughs> ชอบกินหนัง ชอบกินภาพยนตร์ ชิคเก้น นี่ค่ะ หนังไก่ จิ้มส้มตำเลย แซ่บๆ อืม อืม สุดยอดมาก อืม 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 เมื่อเช้าเรากินแต่ขนมปังกาแฟ มื้อกลางวันเราก็เลยจัดส้มตำเลย ข้าวเหนียว 10 บาท โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ มาให้ดูเล็กๆน้อยๆ ยั่วน้ำลายเล่นนะคะ สำหรับมื้อเที่ยงในวันศุกร์ที่ 24 ธันวานี้นะคะ พรุ่งนี้คริสต์มาสแล้ว ก็เพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะ Jingle bell Jingle bell กันเนาะ น่าจะขึ้นเขากันเนาะ ตั้งเต็นท์รับลมหนาว โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูแมว ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลืมให้ดูค่ะ พี่แสบนี่ค่ะ รื้อค่ะ นี่ค่ะหมวกเขา นี่หมีเขา นี่ตัวเขา โน่นชุดเขา เขาจัดการเองทั้งนั้นเลยค่ะ เกลื่อนนะเขาค่ะ เขาอะ เฮียเพชร แล้วแบบ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ <laughs> เขารื้อค่ะ เขาส่งพักเกลื่อนบ้านค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออะไรต่อกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สำหรับทริปคลิปนี้เย็นนี้กันเนาะ ที่ใครเริ่มเดินทางเที่ยวเนาะ พรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้วก็หยุด บางบริษัทก็จะหยุดยาวเลยเนาะ บริษัทฝรั่งเนาะ เขาจะหยุด 2 อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า